สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับผมภาวิทย์ภาสิรินนท์นะครับผู้บริหารหัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บวันนี้เรามีความรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่จะนำผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่คัมภีร์การใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์กับต้นยางพาราขณะนี้เราอยู่ที่ตำบลนากั้งอำเภอป่าคาดจังหวัดบึงกาฬซึ่งตามข้อมูลจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีการปลูกสวนยางพาราเยอะมากๆเลยในทางภาคอีสานของเรานะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งกับเกษตรกรสวนยางพาราตัวจริงเสียงจริงอีกแล้วครับท่านซึ่งท่านเองเป็นผู้ที่ผ่านการปลูกสวนยางพาราเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพารามานานแสนนานนะครับแล้วปัจจุบันท่านก็อายุถึงเจ็ดสิบปีแล้วนะครับขอเรียนเชิญทุกๆท่านได้พบกับพี่หนูพวงของเรานะครับสวัสดีครับพี่หนูพวงสวัสดีครับพี่หนูพวงครับเมื่อกี้บอกผมว่าอายุเจ็ดสิบนี่ของจริงไหมฮะ
เออสวัสดีครับ เออ ของจริงครับ
พี่หนูพวงได้ทำสวนยางพารามานานกี่ปีแล้วครับ
โอ้ก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วครับ
ที่เราเห็นอยู่นี่ประมาณกี่ไร่อะครับพี่หนูพวง
ยี่สิบสองไร่ต้นยางใหญ่ยี่สิบสองไร่
ยี่สิบ ต้นยางใหญ่ยี่สิบสองไร่แปลว่ายี่สิบสองไร่นี่ใช้เวลาในการประคบประหงมดูแลกันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับพี่หนูพวงครับการปลูกสวนยางพาราเนี่ยมันมีปัญหามันมีอุปสรรคเยอะมากไหมครับ
มีครับมันมีปัญหาเรื่องหนึ่งละปุ๋ยอ่าเราเลยลงทุนมาก
ครับ
แต่ก่อนผมใช้ปุ๋ยเคมีกระสอบละหนึ่งไร่
กระสอบหนึ่งไร่กระสอบละเท่าไหร่ครับ
กระสอบละหนึ่งไร่กระสอบละแปดร้อยบาท
กระสอบละแปดร้อยต่อหนึ่งไร่อันนี้มียี่สิบสองไร่โอ้โหก็ตกเป็น
ครับ ต่อหนึ่งไร่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
ใช่ ต้นทุนมันเยอะเลย เปลี่ยนใจใหม่มาใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บได้สามปีแล้ว หัวเชื้อจุลินทรีย์สามปี
ฮะพี่หนูพวงใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บที่ฉีดพ่นลงยังต้นยางที่สามปีมาแล้วแล้วรู้สึกภูมิใจไหมครับไอ้หัว
ครับ ภูมิใจครับลดต้นทุนมาก
มันมัน
ขอที่หนึ่งก็ลดต้นทุนสองน้ำยางจะออกสม่ำเสมออย่างนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ยางมันไม่ลดเพราะมันจะเข้มข้นอยู่ตลอด
อ้าวแล้วก่อนหน้ายังไม่ได้ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์เปอร์เซ็นต์ยางมันออกมาเป็นยังไงอะครับ
มันก็ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อมันไม่ได้เข้มข้น
เออมันมัน มันจะ มันจะมีน้ำเยอะ
แล้วพอใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บเปอร์เซ็นต์ยางเพิ่มขึ้น
เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือขายได้ราคาเลยแบบนี้
ครับขายได้ราคา
ครับ
มันจะหนักก้อนเท่ากันแหละ มันจะหนักกว่ากัน
ครับ
ส่วนหนึ่งนะเราฉีดพ่นตามพื้น มันจะมีไส้เดือน ไส้เดือนมาพูน พูนรากให้ มันจะได้อ้วนซุย
แล้วนอกจากที่ดินร่วนซุยแล้วฉีดหัวเชื้อจุลินทรีย์เท่าที่ผมเห็นนี่ก็คือมีใบเต็มพื้นดินไปหมดเลย
เออใบนี่ผมไม่เผาก็เอาหัวเสื้อจุลินทรีย์ มันก็กลายเป็นปุ๋ย
ใบที่เราเห็นเนี่ยพอฉีดหัวเชื้อจุลินทรีย์พ่นลงไปแล้วมันก็กลับกลายมาเป็นปุ๋ยให้กับเราที่เราก็ลดปุ๋ยเคมีลงไปได้หมดเลยแปลว่าสามปีที่ผ่านมาปุ๋ยเคมีเลิกใช้เลยไม่ได้ใช้เลย
เออ อ่าเรามี ไม่ ไม่ได้ใช่เลย เออไม่ได้ใช่
แล้วใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วเนี่ยหน้ายางเวลากรีดมันนิ่มขึ้นไหมครับข้อดี
นิ่มครับ นิ่มเลย หน้ายางไม่แข็งเลย
ไม่แข็ง
มันส่วนคนที่กรีดเพราะว่าหน้ายางไม่แข็งฉีดง่าย
แสดงว่าพี่หนูพวงก็ไม่พบปัญหาเรื่องยางตายนึ่งอะไรไม่เจอเลย
แต่ก่อนเจอครับ ปัจจุบันนี่ก็น้อยที่สุดแทบจะไม่มี
ใช้แล้วแทบไม่มีหน้ายางตายนึ่งเลยแล้วใช้งานง่ายไหมขั้นตอนยุ่งยากไหม
ไม่ ไม่ยากเลย ขั้นตอนก็ถ้าน้ำยางมันหยุดไหลแล้วก็น้ำยางมันลดเราก็มาพ่นใส่
แสดงว่าฉีดหัวเชื้อจุลินทรีย์เราผสมกับน้ำแล้วก็ทิ้งเอาไว้หหนึ่งถึงสาม
ครับผม
ชั่วโมงเราก็ใช้งานได้เลยแล้วกี่วันฉีดครั้งหนึ่งอะครับ
ได้ ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็สังเกตอีกครั้งหนึ่งว่าน้ำยางมันจะออกน้อยแล้วเราก็พ่นไปเลยอาจจะไม่ถึงเดือนหรือเลยเดือนไปก็ได้
ฉีดครั้งหนึ่ง อ๋อ แล้ววิธีการพ่นของพี่หนูพวงคือพ่นไปที่หน้ายางเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่พ่นไปที่พื้นดิน
รอบๆโคนต้น
รอบรอบโคนอย่าพ่นในลำต้นลำต้นมันจะแตกเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายแก่เราเดี๋ยวมันจะลดรายได้ของเรา
อ๋อเพราะมันสมบูรณ์ของเขาอยู่แล้ว
มันสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่าเราบำรุงโคนใบมันก็เขียวดีผมผสมมาหนึ่งซองต่อหนึ่งถังสองร้อยลิตรแต่ว่าผสมเป็นหัวเชื้อหนึ่งถัง
ครับ ครับพี่หนูพวงการที่เราใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บกับสวนยางของพี่หนูพวงเนี่ยมันเพิ่มผลผลิตให้กับพี่หนูพวงอย่างไรอะครับ
ผลผลิตมักจะได้ขึ้นเยอะเพราะว่าถ้าผมใส่ปุ๋ยเคมีพื้นดินมันจะแข็งกระด้างไส้เดือนก็ไม่มีผมใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์หน้าดินมันไม่แข็งนี่นี่มันเป็นขุยไส้เดือนแต่ก่อนมันจะอ่อนนุ่มเลยนี่นี่เป็นขุยไส้เดือน
อ๋อ ครับ ดินก็ซุยขึ้นมาหมด
เออฤดูแล้งมันจะตายมันจะไม่มีตกฤดูฝนมามันก็จะเกิดเองส่วนที่ดีดีที่สุดเพราะว่ามีผู้ช่วยว่าเถอะ
อ๋อครับ มีผู้ช่วยก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บนี่เป็นรูปกุ๊กก็แปลว่าเป็นผู้ช่วยปรุงอาหารให้ต้นยางใช่ไหมพี่หนูพวงรู้สึกภูมิใจต่อหัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บไหมครับ
ครับครับอ่าครับ โอ้ภูมิใจมากครับภูมิใจมากผมจะทำไว้ประจำเลยไม่ว่าจะยางข้าวผมก็ทำฉีดพ่นไปเลย
อ๋อนาข้าวก็ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ครับ
ครับผมใส่ใส่ไปหมดเลย
พี่หนูพวงทำสวนยางมานานมากมีเคล็ดลับดีๆกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ใช้เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมในคลิปนี้บ้าง
มันมันก็มีเคล็ดลับมีอยู่สองอย่างเด่นๆอันดับแรกเราพ่นมันเกิดไส้เดือนขึ้นจุดที่สองเวลาเดือนมีนาใบมันจะผัดร่วงลงหมดนี่มันจะร่วงลงหมดเลย
ครับ ครับใบเต็มพื้นเลย
มันจะออกยอดใหม่เราอย่าเพิ่งหยุดกรีดเรากรีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าให้มันออกดอกถ้ามันออกดอกออกผลน้ำยางจะขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงผล
ด้านเลี้ยงด้านบนหมดเลย
เออเรื่องบนเป็นบ้านบนมันจะไม่ออกดีเราก็กรีดไปจนว่ามันจะไม่ออกดอกเราค่อยหยุดเทคนิค
นี่คือเทคนิค
เออเทคนิค
แล้วที่สำคัญหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็สามารถทำให้ตัวพี่หนูพวงเองเนี่ยหยุดหน้ายางได้แค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
แล้วก็เริ่มทำได้อีก
เออเริ่มทำได้อีกเลย
ก็แปลว่าผลผลิตก็มากขึ้นกว่าเดิมใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์
ครับมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราก็กรีดไปเรื่อยๆหยุดแค่เดือนเดียวพอ
ครับ ปีหนึ่งหยุดเดือนเดียวใช่ไหมครับที่เหลือก็เราก็ลุยต่อได้เลย
เดือนเดียว ลุยต่อได้เลยเออ
ครับก็นี่คือข้อดีของการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับนี่คือเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับทำสวนยางพารามานานแล้วก็เลิกใช้ปุ๋ยเคมีมาสามปีแล้วครับและในช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากฝากให้พี่หนูพวงช่วยพูดกับเกษตรกรที่ปลูกยางพาราว่าเขาควรมาใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บอย่างไร
ครับผม ครับผมก็เป็นเกษตรกรมาหลายปีในฐานะเกษตรกรตัวจริงทำจริงที่ใส่หัวเสื้อจุลินทรีย์แป๊บส่วนที่ดีที่สุดใส่แล้วก็ถือว่าได้ผลดีมากน้ำยางมันจะออกตลอดผมก็ขอเชิญชวนชาวสวนยางทุกท่านลองดูจะจริงเหมือนผมพูดไหม เออถ้าผมทำมาแล้วมันได้ผลแล้ว
<laughs> ครับ
ผมก็มาบอกกล่าวสิ่งที่มันดี
อ๋อ น่ารักมากเลย <laughs> ครับ
หนึ่งละเออหนึ่งละประหยัดต้นทุนสองรายได้ขึ้น
เอ
เออเออ
อเข้าหลักเศรษฐศาสตร์เลยนะฮะลดต้นทุนเพิ่มรายได้นะครับ
ครับ เพิ่มรายได้
โอเคครับแหมพี่หนูพวงก็ได้ให้ข้อมูลได้ให้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรที่ปลูกสวนยางพารามากๆเลยนะครับครับและในสุดท้ายตรงนี้นะครับอยากจะเรียนให้เกษตรกรสวนยางพาราทุกท่านได้หันมาใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บกันให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถให้คุณประโยชน์ตามที่พี่หนูพวงได้ให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับและในช่วงนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณพี่หนูพวงมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับทางบริษัทมาสัมภาษณ์นะครับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงและในคลิปหน้าเราจะทำคัมภีร์หัวเชื้อจุลินทรีย์แป๊บสำหรับพืชประเภทใดเรามาติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับผมและพี่หนูพวงก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนูพวงสวัสดีนะครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ